รู้จัก บุ๊กกิ้งดอทคอม ไหมฮะ ถึงคราวที่แม้แต่แพลตฟอร์มให้บริการจองที่พักตั๋วเครื่องบินอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องปลดพนักงานนะครับแถมปลดชนิดที่แบบว่าแม้จะยังไม่บอกแต่จำนวนน่าจะเยอะนะครับ ท่านผู้ชมใช้บริการของ บุ๊กกิ้งดอทคอม อยู่ใช่ไหมครับผมถือว่าเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มหลายแพลตฟอร์มที่มีการใช้กันนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง Agoda บุ๊กกิ้งดอทคอม นะครับแบบระดับโลกระดับในประเทศไทยเนี่ยนะฮะและในที่สุดก็มาถึงตรงที่ว่าแม้แต่ค่าใช้จ่ายที่สูงแม้แต่เรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่อ่อนแอถึงแม้ว่าการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนั้นจะเกิดขึ้นอย่างชัดเจนก็ตามบางประเทศฟื้นตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วบางประเทศยังล่าช้าอยู่อย่างเช่นประเทศไทยซึ่ง ห้า ปีแล้วนะครับการฟื้นตัวกลับไปเหมือนก่อนโควิดนั้นยังไม่เกิดขึ้นหวังว่าปีหน้าจะต้องเป็นปีสุดท้ายแล้วที่ต้องฟื้นให้ได้นี่นะฮะและในที่สุดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการเดินทางของนักท่องเที่ยวนั้นพฤติกรรมก็เปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งการจำกัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางท่องเที่ยวและมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นจนทำให้ต้นทุนที่สูงในการที่จะต้องเสนอดีลดีๆให้กับผู้บริโภคในการจองห้องพักที่พักหรือแม้แต่แหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เลยทำให้ บุ๊กกิ้งดอทคอม Holding อันนี้เป็นชื่อบริษัทแม่นะฮะ บุ๊กกิ้งดอทคอม Holding เนี่ยนะครับเป็นบริษัทแม่ของ บุ๊กกิ้งดอทคอม แล้วก็อีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่ใช้จองเรื่องการท่องเที่ยวคือ Kayak เนี่ยนะครับประกาศครับปลดพนักงาน การประกาศปลดพนักงานของบริษัทแม่ บุ๊กกิ้งดอทคอม Holding นั้นไม่ได้บอกว่าปลดกี่คนเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่คนที่อยู่ในวงการเกี่ยวกับเรื่องของการจองออนไลน์ท่องเที่ยวนั้นครับ มีรายงานเพิ่มเติมนะ ปลดเยอะไม่น้อยด้วย หลักๆอาจจะได้เห็นร่วมพันขึ้นหรือเปล่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เขาคาดการณ์กันนะครับสำหรับ บุ๊กกิ้งดอทคอม เนี่ยนะครับมีพนักงานสิ้นปีที่ผ่านไปเนี่ยนะฮะ สองหมื่นสามพันหกร้อย คนทั่วโลกไม่ใช่น้อยๆนะครับนะฮะจุดหนึ่งที่ทำให้เกิดการปลดพนักงานในครั้งนี้ก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ที่ผมพูดไปคือพฤติกรรมการท่องเที่ยวมันเปลี่ยนนะครับแล้วก็รายละเอียดแล้วก็การตัดสินใจเลือกที่พักทั้งหมดบนต้นทุนที่ต้องถูกจริงๆก็เลยทำให้เกิดการแข่งขันของการหาดีลพิเศษ หรือว่าดีลที่แบบต้องได้ใจจริงๆมันก็มีต้นทุนสูงถูกไหมครับและสิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่าทางด้านของ บุ๊กกิ้งดอทคอม เนี่ยเขาบอกว่าต้องการเพิ่มประสิทธิภาพ ในขั้นตอนการบริการธุรกรรมการท่องเที่ยวใช่ไหมฮะการเพิ่มประสิทธิภาพในขั้นตอนการให้บริการธุรกรรมการท่องเที่ยวอันนี้เป็นชื่อทางการฟังแล้วก็แปลต่อก็แปลต่ออย่างที่ผมบอกก็คือว่าคือมันมีต้นทุนในการจะต้องได้ดีลดีๆมานำเสนอให้กับผู้บริโภค แล้วเมื่อแข่งขันกันเยอะต้นทุนมันก็จะสูงถูกไหมครับและที่สำคัญก็คือว่าแน่นอนครับต้องการประหยัดค่าใช้จ่าย ให้กับบรรดา partner ทางธุรกิจที่มาอยู่บนแพลตฟอร์มของเจ้า บุ๊กกิ้งดอทคอม ด้วยถูกไหมครับเพราะว่าต้องมีโรงแรมจะต้องมีบริการบริษัททัวร์จะต้องมีบริการรถเช่าจะต้องมีบริการอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับซึ่งครั้งเขาเขาก็ต้องมีดีลกันถูกไหมฮะงั้นการลดต้นทุนในส่วนของบริษัทแม่ก็ดีเนี่ยมันน่าจะเอื้อให้มีกำไรกำไรให้กับทางด้าน partner ทางธุรกิจเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนี้แล้วการตัดสินใจปลดในครั้งนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าบริษัทที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่กรุงอัมสเตอร์ดัมซึ่งก็คือ บุ๊กกิ้งดอทคอม เนี่ยนะครับเป็นบริษัทที่เกิดขึ้นจากการเป็นสตาร์ทอัพเล็กๆในประเทศเนเธอร์แลนด์นะฮะและในที่สุดเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยนะครับ บุ๊กกิ้งดอทคอม ก็มีการเปิดบริการทางด้านของ แหล่งท่องเที่ยว หรือว่าบริการทางด้านการจองที่พักแหล่งท่องเที่ยวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย สี่สิบสาม ภาษานะครับโอ้โหเยอะเรื่อยๆนะฮะแล้วก็มีตัวเลือกสำหรับการเข้าพักในห้องพักที่อยู่ในสล็อตของเขาทั้งหมดที่เขาได้มาจาก partner นี่นะฮะ ยี่สิบแปด ล้านรายการ เดี๋ยวนี้ไม่แค่โรงแรมเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งบ้านพักอพาร์ตเมนต์คอนโดให้เช่า ที่พักโรงแรมพูลวิลล่าโรงแรมระดับ full service หรือจะเป็นโรงแรมแบบ budget อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ รวมกันทั้งหมด หกจุดหก ล้านรายการนะฮะ แล้วก็ สำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงอัมสเตอร์ดัมนะครับสำหรับ บุ๊กกิ้งดอทคอม แต่ว่าก็มีสำนักงานสาขาทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด แห่งในมากกว่า เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลกไม่น่าเลยครับ พนักงานถึงมีถึง สองหมื่นสามพันหกร้อย คนทั่วโลกนะฮะ เห็นไหมฮะ ตอนนี้ทุกวงการทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นแบบดั้งเดิม brick and mortar หรืออาจจะเป็นมาถึงสตาร์ทอัพก็แล้วแต่หรืออาจจะเป็นเทคโนโลยีในปัจจุบันก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เป็นยุคที่รัดเข็มขัดลดต้นทุน เต็มที่ฮะแม้แต่ บุ๊กกิ้งดอทคอม ก็ยังต้องปลดพนักงานกันอยู่นะครับ ดังนั้นเชื่อว่าอีกไม่นานครับ ก็คงจะรู้ตัวเลขที่นิ่ง ๆ ออกมาว่า บุ๊กกิ้งดอทคอม นั้นปลดพนักงานจำนวนมากเท่าไหร่ และคู่แข่งจะต้องทำอย่างนั้นด้วยหรือเปล่านะครับ